สวัสดีแฟนคลับฟุตบอลทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ครับมีหลากหลายคู่ครับ คู่แรกที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็คือฟูแล่ม เจอกันกับลิเวอร์พูลนะครับเตะกันในช่วงเวลา 3 ทุ่ม 15 นาที ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 2 ของตารางครับมี 73 คะแนน ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 1 คะแนนนะครับส่วนทางฟูแล่มอยู่อันดับที่ 19 ของตารางครับมี 17 คะแนนนะครับเป็นโซนตกชั้น สำหรับลิเวอร์พูลเองต้องบอกว่าเป็นเครื่องจักรสังหารสีแดงครับที่ล่าสุดเพิ่งจะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากครับบุกไปเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมาที่ 3-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับความพร้อมของทีมก่อนที่จะลงบู๊ในค่ำคืนวันนี้น่าจะไร้เงาจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับแล้วก็โจโกเมสที่ยังไม่หายดีครับส่วนทางด้านเดยันลอฟเลนไม่น่าจะผ่านความฟิตลงบู๊ได้ทันเวลา เจเกนคอปน่าจะส่งอดัมลาลาน่านะครับร่วมกับฟาบินโยและจอร์จินิโอไวนันดุมเป็น3ประสานแดนกลางคอย support 3หน้าตัวเด่นนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาโรเบโตฟามิโนและซาดิโอมาเน่3หัวหอกที่กำลังทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ลิเวอร์พูลกำลังต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากนะครับเพื่อที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งถ้าพวกเขาชนะวันนี้จะทำให้พวกเขาแซงขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนที่จะปิดเบรกทีมชาตินะครับ อย่างไรก็ตามฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ของลิเวอร์พูลถือว่าจัดจ้านบ้านแตกจริงๆครับก็สกอร์คาดหวังผลได้ด้วยนะครับด้วยการชนะ3จาก4แมตช์ท้ายสุดทุกรายการครับเสมอไป1แมตช์แล้วก็สามารถยิงประตูได้12ลูกนะครับ12ประตูเลยทีเดียวสวนทางกับเจ้าบ้านฟูลแลมนะครับที่ แพ้รวดมา6เกมติดนะครับแล้วก็โดนยิงไป15ประตูนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีมากถ้าหงแดงจะยิงประตูของทางฟูลแลมได้เยอะนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับสถิติในการเจอกันนะครับแมตช์ล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะฟูลแลมที่2-0 แต่ว่าวันนี้ลิเวอร์พูลต้องไปเยือนฟูลแลมนะครับแล้วก็ตอนนี้ฟูลแลมไม่น่าจะหวังอะไรแล้วนะครับเล่นกันแบบสบายๆแต่ลิเวอร์พูลเล่นภายใต้ความกดดันเช่นเคยนะครับก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแหละครับก็ขอกำลังใจแฟนคลับลิเวอร์พูลนะครับเพื่อที่จะเชียร์ทีมรักของตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับยังไงวันนี้คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีสกอร์นะครับชนะต่ำๆก็น่าจะ 1-2 ลูกนะครับก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามคลิปต่อไปด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ